เผยโฉมหน้าศิลปินเกาหลีคนแรกที่ได้รางวัลชายหนุ่มเซ็กซี่ที่สุดในโลก นิตยสารชื่อดังของประเทศสหรัฐอย่าง People Magazine นั้น ถือว่าเป็นสื่อที่มีอิทธิพลและเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ แล้วก็มีฐานผู้อ่านก็คือผู้ใหญ่หรือกลุ่มสาธารณชน ในผู้ที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงนะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดอันดับโพลสำรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์อันดับของบุคคลในสาธารณะในหัวข้อต่างๆนะครับ และในครั้งนี้นะครับ People Magazine ก็ได้จัดทำโพลแบบสำรวจนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าชายหนุ่มที่เซ็กซี่มากที่สุดในโลกนะครับ และโพลสำรวจนะครับที่ทำออกมานะครับผลลัพธ์ที่ได้มานั้นก็สร้างความตกใจหรือจริงๆ อาจจะไม่ตกใจเลยก็ได้นะ แต่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ K-POP เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเหล่าอาร์มี่นะครับ เนื่องด้วยบุคคลสาธารณะนะครับที่ได้รับอันดับที่ 1 ไปครองนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นบุคคลไอดอลสุดฮอตอย่างจองกุกแห่งวง BTS คนนี้นี่เองนะครับ และข่าวจองกุกนะครับก็ถูกตีออกไปทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นของโคเรียทีวีนะก็มีการออกทีวีสัมภาษณ์จองกุกด้วยนะครับและรวมถึงนะครับสำนักข่าวที่เป็นของจองกุกเอเชียเนี่ยเขาก็พูดถึงจองกุกนะที่ได้รับรางวัลนี้นั่นเองนะแล้วก็มีอีกหลาย ๆสำนักข่าวเลยก็ว่าได้นะรวมถึง CNN อินโดนีเซียเนี่ยก็พูดถึงข่าวนี้เหมือนกันนะข่าวที่จองกุกเนี่ยเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกนะที่ได้รับรางวัลนี้นะซึ่งบอกได้เลยว่าดีใจกับเหล่าอาร์มี่นะโหหลายที่จริงๆนะไม่ว่าจะเป็น Independent ตุรกีนะอันนี้ผมแปลไม่ออกนะเพราะว่าเป็นภาษาตุรกีนะ India Today อันนี้พอจะเข้าใจได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับวง BTS นะที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งในกรณีนี้การได้รับอย่างเป็นเอกฉันท์ในหัวข้อนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนคลับอย่าง BTS หรือเหล่าอาร์มี่จากทั่วโลกนะครับที่รู้สึกเรื่องราวความประทับใจและความโดดเด่นของจองกุกมาเป็นอย่างดีโดยละเอียดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ และเมื่อพูดถึงความโดดเด่นของจองกุกที่ส่งผลให้ตัวเขาเนี่ยได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่งนั้นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์แบบไปซะหมดนะครับของเจ้าตัวนั่นเองนะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะครับจองกุกเนี่ยมักจะได้รับการยกย่องอยู่เสมอว่าเป็นหนึ่งในศิลปินไอดอล K-POP ที่มีระดับความสามารถมากๆและมีความฮอตเลยทีเดียวนะครับอาทินะครับใบหน้าที่หล่อเหลารวมถึงรูปร่างที่ดูสมส่วนกล้ามหน้าท้องอันสวยงามรวมไปถึงช่วงขาที่ยาวมากๆยินดีกับเหล่าอาร์มี่ด้วยผลโพลสำรวจนิตยสาร People Magazine นะครับจองกุกเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกที่ได้รับรางวัลชายหนุ่มที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน